สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำ playlist อีก playlist หนึ่งของลุงสอนคอมนะครับ playlist ก็ชื่อว่าเรียนทำ YouTube เรียนฟรีทำรายได้จากช่องนะครับ ก็คือเป็นที่รู้กันว่าตอนนี้มีอาชีพ youtuber นะครับ ก็คือเป็นอาชีพที่สามารถทำช่องเพื่อให้รับรายได้จากทาง YouTube ได้ เป็นการแบ่งค่าโฆษณากับทาง YouTube นะครับ คนละ 50% แล้วก็มีระบบสมาชิกที่ creator จะได้ 70% ส่วน YouTube ได้ 30% นะครับ และวิดีโอ short นะครับวิดีโอสั้น จะมีวิดีโอ short เนี่ยจะมีเริ่มต้นตอนเดือนกุมภาปีหน้า ก็จะเริ่มรับรายได้แล้วนะครับ ก็คือ creator ได้ 45% นะครับ แล้วหักค่า เพลงไป 5% แล้วก็ YouTube รับไป 50% เหมือนเดิมนะครับ ก็คือทางนี้ก็คือเราจะต้องทำช่องให้ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ก่อนก็คือ 4,000 ชั่วโมงสะสมเวลาการชม ภายใน 365 วัน และมีผู้ติดตาม 1,000 Subscribe นะครับ อันนี้แอดมิดก็ทำ มาแล้ว 2 ช่องนะครับ ซึ่งผ่านเกณฑ์ก็ช่องไทยไลโคลอเซอร์และช่องลุงสอนคอมผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้เรียบร้อยแล้วกำลังทำช่องที่ 3 อยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ set up พวก YouTube นะครับว่าทำยังไงนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้การโหลดรายชื่อสมาชิกเป็นอะไรพวกนี้เป็นการทำวันนี้ก็มีระบบซูเปอร์ด้วยนะครับ ระบบซูเปอร์ที่ได้เงินจากทาง YouTube แล้วก็การทำปกวิดีโอเป็นอะไรที่มีเกี่ยวข้องกับการ ทำช่อง YouTube นะครับ ก็สามารถเข้ามาศึกษากันได้ใน playlist นี้นะครับ ชื่อ playlist ว่า เรียนทำ YouTube ฟรีนะครับ ขอบคุณครับ